สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เป็นบทที่แปด เรื่องของวงกลม เรามาทำความรู้จักกันว่าวงกลมเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่ะ อย่างแรกก่อนเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้เรียนส่วนต่างๆของวงกลมนะคะว่าวงกลมที่นักเรียนรู้จักเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่คำว่าเป็นวงกลมอย่างเดียว มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างในวงกลม กว่ามันจะมาเป็นวงกลมเนี่ย มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้หนังสือเรียนนะคะครูเปิดหนังสือเรียน ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบแปดค่ะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อน หนังสือเรียนนะคะ เล่มนี้ครูแจกไปแล้วนะ เล่มนี้นะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบแปดค่ะ อ่ะ ทวนกันก่อนเนื้อหาความรู้ป สอง เขาถามว่ารูปใดที่มีขอบของรูปเป็นวงกลม รู้จักวงกลมไหม วงกลมมันจะทำไม มันจะเป็นวงกลมที่เวลาเราพับกัน แล้วคลี่ออกมาดูมันจะทำไมกันคะ มันจะเท่ากัน และแบบนี้มันเป็นอะไรคะ วงรีใช่ไหม แสดงวงกลมมีอะไรบ้าง มีสอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ใช่ไหม มีแค่นั้น ที่เหลือเป็นอะไรหมดคะ ที่เหลือเป็นวงรี วงกลมมันจะเท่ากันหมดเลยนะคะ เห็นไหม เป็นวงกลม แต่ถ้าวงรีเห็นไหม เวลาเราพับ เหมือนเราพับกระจกตรงเนี้ย กับพับไปต่อเนี่ย มันจะไม่เท่ากันในแต่ละด้าน โอเคไหมคะ อ่า ในแต่ละส่วน ทีนี้เราแยกวงกลมออกแล้วว่าวงกลมมันมีลักษณะยังไง ทีนี้เรามารู้จักส่วนต่างๆของวงกลมกัน เปิดหน้า แปดสิบ ค่ะ ยังอยู่ในเล่มหนังสือเรียนนะคะ เรามาดูส่วนต่างๆของวงกลมก่อน ว่าวงกลมเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะ อันดับแรกตรงนี้เลย วงกลมทุกวงกลมนะคะ มันจะมีจุดศูนย์กลางตรงเนี้ย จุดศูนย์กลางคำว่าศูนย์กลางคือตรงกลางนั่นเอง มันจะมีจุดอยู่ตรงกลางวงกลมนะคะ มันจะเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ต่อไป ถัดมาจากจุดศูนย์กลางจะเป็นอะไรคะ เส้นหนึ่งเส้นตรงเนี้ยเรียกว่ารัศมี ขีด ขีดจากจุดศูนย์กลางไปตรงนี้นะคะ จะเรียกรัศมี แล้วถ้าจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็รัศมีเหมือนกัน รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลม สมมติว่าวงกลมหนึ่งวงเนี่ย จุดตรงเรานับจากจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะ จุดศูนย์กลาง รัศมีจะแค่ตรงนี้ จากตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยแค่ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วถ้ารัศมีสองเส้นต่อกันล่ะเนี่ยรัศมีเส้นที่หนึ่งกับรัศมีเส้นที่สองมาต่อกันแล้วลากผ่านจุดศูนย์กลางมันจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางทำไมมันถึงชื่อว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะว่ามันทำไมเส้นนี้มันทำไม มันผ่านศูนย์กลางไปเนี่ยผ่านจุดศูนย์กลางไปยังอีกฝั่งหนึ่งมันก็เลยเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง รัศมีกับเส้นผ่านศูนย์กลางต่างกันนะคะรัศมีจะแค่ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ครึ่งหนึ่งมันแค่จากตรงเนี้ยถึงตรงนี้ ตรงเนี้ยคือรัศมี คือเส้นเดียวเส้นนี้เส้นเดียวหรือเส้นนี้เส้นเดียวก็ได้แต่เส้นผ่านศูนย์กลางมันทำไมมันจะเกิดจากรัศมีสองเส้นต่อกันนี่คือรัศมีเส้นที่หนึ่งแล้วก็นี่คือรัศมีเส้นที่ สองนั่นเอง อ่ะต่อไป อย่างสุดท้ายคืออะไรคะในส่วนประกอบของวงกลม เส้นรอบวงนี่ไงมันจะอยู่ข้างนอก เนี่ยเส้นรอบวงถ้าไม่มีเส้นนี้ก็จะไม่เกิดวงกลม เส้นรอบวงนะคะเนี่ยตรงเนี้ยรอบๆเนี่ยตรงเนี้ยหมดเลย ลากกันเป็นวงกลมจะเรียกว่าเส้นรอบวงอีกรอบนะคะส่วนประกอบของวงกลมมีสี่ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือสำคัญเลยคือจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงกลางของวงกลมอ่ะก่อนจะไปตรงนี้มาดูเส้นรอบวงก่อนเส้นรอบวงจะเกิดขึ้นก่อนเส้นรอบวงคือรอบวงกลมตรงเนี้ยถ้าไม่มีเส้นรอบวงข้างในก็จะไม่เกิด โอเคนะคะต่อไปจุดศูนย์กลางเส้นรอบวงแล้วแล้วก็อะไรรัศมีรัศมีกับเส้นผ่านศูนย์กลางต่างกันตรงที่รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเช่น ถ้าเราไม่ดูตรงนี้เป็นรัศมี เราดูตรงนี้ รัศมีต้องจากจุดศูนย์กลางไปเส้นรอบวงนะคะ เนี่ย จากตรงเนี้ยถึงตรงนี้ เป็นรัศมีหนึ่งเส้น แล้วถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางคืออะไรเส้นผ่านศูนย์กลางคือรัศมีตรงเนี้ยสองเส้นมาต่อกันแล้วลากผ่านจุดศูนย์กลางมันจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง โอเคนะคะอันนี้เราเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของวงกลมไปแล้วอ่ะเรามาลองเรียกชื่อดูซิ การเรียกชื่อวงกลมเราจะเรียกยังไงบ้าง อันดับแรก การเรียกชื่อวงกลมเราจะเรียกตามจุดศูนย์กลางนะคะจุดศูนย์กลางคืออยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงกลางใช่ไหมวงกลมนี้คือวงกลมก เนี่ยจุดศูนย์กลางคือจุดกเพราะฉะนั้นวงกลมนี้มีชื่อว่าวงกลมกนั่นเอง อ่ะรัศรัศมีคืออะไรคะ รัศมีคือรัศมีมีกี่เส้นอันนี้มีสองเส้นใช่ไหมคือรัศมีกขกับรัศมีกคสองเส้น แล้วก็อ๋อสามเส้นใช่ไหมมีอะไรอีกรัศมีกงด้วย รัศมีคือเส้นเส้นเดียวเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางนะคะไปยังเส้นรอบวง มันไม่ผ่านนะคะรัศมีไม่ผ่านจุดศูนย์กลางแต่มันแค่จากจุดศูนย์กลางไปเส้นรอบวงแค่นั้นนี่คือรัศมีหนึ่งเส้นนี่เส้นที่หนึ่งนะ อันนี้คือเส้นที่สองอันนี้คือเส้นที่สามเห็นไหมมันมีสามเส้น แต่เส้นผ่านศูนย์กลางมันมีเส้นเดียวเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นที่ลากผ่านจากเส้นรอบวงอีกเส้นหนึ่ง ไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งโดยต้องผ่านจุดศูนย์กลางถ้าไม่ผ่านจุดศูนย์กลางจะไม่เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางตามชื่อเลย เส้นผ่านศูนย์กลางต้องผ่านจุดศูนย์กลางนะคะถ้ามันไม่ผ่านมันไม่ได้ อะไรครูยกตัวอย่าง อ่ะนักเรียนเห็นเส้นที่ครูลากเมื่อกี้ไหมมีเส้นครูลากเพิ่มเนี่ยจากตรงเนี้ยไปตรงนี้มันเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางไหมไม่ใช่นะคะเส้นที่ครูลากมาใหม่ตรงนี้ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางเพราะครูบอกแล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลางต้องทำไมต้องลากผ่านจุดศูนย์กลางเท่านั้นเห็นไหมอันนี้มันไม่ได้ลากผ่านจุดศูนย์กลางเลยมันไม่ติดจุดศูนย์กลางเลยสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเส้นนี้ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ นะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ อ่ะเปิดเลยเปิดหน้าหกสิบเจ็ดค่ะ เรามาลองอ่านชื่อดูสิ เรารู้จักส่วนต่างๆของวงกลมไปแล้วมาอ่านชื่อของวงกลมดูว่ามันชื่ออะไรบ้าง อ่ะครูไนท์บอกแล้วว่า ชื่อวงกลมเนี่ยตั้งตามอะไรคะจุดศูนย์กลาง อันนี้นะคะ ชื่อวงกลมเราจะตั้งตามจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นข้อนี้จุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนนี่เห็นไหม จุดชอ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่า วงกลมชอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งชื่อวงกลมจะตั้งตามจุดศูนย์กลางนะคะเพราะฉะนั้นจุดอยู่ตรงกลางก็คืออะไรวงกลมชอนี่คือชื่อของวงกลมเวลาเราอ่านเพราะฉะนั้นวงกลมนี้วงชื่อวงกลมชอนั่นเอง อ่ะแล้วจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหน ก็แน่นอนมันอยู่ตรงไหนเหมือนเดิมกันจุดชอนั่นเอง อืม ชื่อวงกลมตั้งตามจุดศูนย์กลางและจุดศูนย์กลางก็คือจุดชออันเดียวกันทีนี้เส้นผ่านศูนย์กลางเอามาหาเลย มีอะไรบ้าง เส้นผ่านศูนย์กลางครูไนท์บอกแล้วว่าต้องลากผ่านจุดศูนย์กลางถูกไหมคะ อันไหนที่มันลากผ่านจุดศูนย์กลางบ้างนี่เห็นชัดเจนเลยแจ๋วแววเลยอันนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวครูจุดศูนย์กลางก่อน ตรงนี้ใช่ไหมจุดศูนย์กลาง แล้วเส้นส่วนของเส้นตรงคองอเนี่ยลากผ่านไหมคะ นี่ไหมผ่านพอดีเลยแต่เอาเดี๋ยวครูเขียนคองอก่อน คองออย่าลืมตรงนี้ด้วย เพราะมันเป็นอะไรส่วนของเส้นตรงใช่ไหมเราต้องขีดตรงนี้ด้วย อ่ะมีอีกไหม ส่วนของเส้นเออเส้นผ่านศูนย์กลางครูถามหน่อยส่วนของเส้นตรงนทเนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางไหมคะ ไม่เพราะมันผ่านศูนย์กลางไหมนี่ เนี่ยจุดมันอยู่ตรงนี้มันผ่านจุดไหมคะเส้นเนี้ยเส้นนทเนี่ยไม่ผ่านจุดเพราะฉะนั้นไม่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมีอีกไหม นี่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  ใช่ไหมคะ อ่ะ อะไรอีกเส้นหนึ่งคะ ส่วนของเส้นตรง กอ มีอีกไหมที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางจากต้องลากจากเส้นรอบวงเส้นหนึ่งไปอีกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต้องจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะ และต้องผ่านจุดศูนย์กลางด้วยนั่นคือสำคัญ ถ้าแค่จากตรงเนี้ยไปตรงเนี้ยมันเรียกอะไรคะ อ่ารัศมี เราเจอรัศมีแล้วใช่ไหม รัศมีก็คือมีหนึ่งเส้นใช่ไหมที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปเส้นรอบวง มันจะไม่เต็มนะคะเพราะฉะนั้นรัศมีคือรัศมี จ ช มีอีกไหม มีเพียบนี่ไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นรัศมีเหมือนกันรัศมี กชหรือนักเรียนอ่านชกก่อนก็ได้ได้หมดเลย มีอีกไหม มีนี่ ชงอ ซอ และสุดท้ายคืออะไรคะ นี่ คอซอ อ่ะมาดูข้อที่สองชื่อวงกลมครูไนท์บอกแล้วว่าตั้งตามอะไรคะตั้งตามจุดศูนย์กลางใช่ไหมอ่ะจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนนี่ เพราะฉะนั้นเรียกว่าวงกลม A อ่ะทีนี้จุดศูนย์กลางก็คือจุด A นั่นเอง อันเดียวกัน ทีนี้เส้นผ่านศูนย์กลางคุณได้บอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางต้องลากผ่านจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะ เส้นไหนที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางบ้างจาก เส้นรอบวงหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเส้นรอบวงนี่เห็นชัดเจนเลย ปึ๊บ ใช่ไหม ต้องลากผ่านจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งและต้องผ่านจุดศูนย์กลางนะคะ วงย้ำแล้วนะเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้นอะไรบ้างคะ ส่วนของเส้นตรง x e หรือนักเรียนจะเอา e x ก็ได้แต่ต้องใส่ขีดมาด้วยนะคะใครไม่ใส่มากูหักคะแนนนะคะ อ่ะอะไรอีก มีไหม มีไหมคะครูถามก่อนส่วนของเส้นตรง ซี จี มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางไหม อ่ามันไม่เป็นเพราะว่ามันผ่านจุดศูนย์กลางไหมนี่ไม่ผ่าน ซี จี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ แล้ว ดี เอฟ มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางไหม มันไม่เป็นนะคะ ดูให้ดีมันเบี้ยว มันเป็นเส้นตรงไหมนี่ ดี เอฟ เนี่ย มันไม่เห็นจะเป็นเส้นตรงเลย มันต้องเป็นเส้นตรงนะคะ ที่ลากผ่าน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลาง หมดแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีอยู่อันเดียว ก็คือ เอ็กซ์ อี อย่างเดียวเลย อ่ะ รัศมี รัศมีมีอะไรบ้าง นี่ ครูบอกแล้วว่ารัศมีจะต่างจากเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ รัศมีจะเริ่มจากเส้นผ่านศูนย์กลางไปแค่เส้นรอบวงอย่างเดียว ไม่ผ่านอีกฝั่งหนึ่ง มันมีแค่เส้นเดียวอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรคะ A E อะไรอีก มี เอ อี ก็ต้องมี A X มันแยกเส้นนะคะ อ่ะ ครูสรุปอย่างนี้ให้น่าจะเข้าใจกว่า เขียนไปเลยนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง เกิดจากรัศมีสองเส้น เรียงติดกัน และต้องผ่านจุดศูนย์กลาง อ่ะ ครูสรุปให้ แต่บางคนที่ยังงงแยกว่าอันไหนเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง อันไหนเป็นรัศมีไม่ออกอยู่ เส้นผ่านศูนย์กลางคือเกิดจากรัศมีสองเส้นเรียงติดกัน นี่มาดูเส้นผ่านศูนย์กลาง เนี่ยเห็นไหม รัศมีสองเส้น เพราะฉะนั้นรัศมีสองเส้นเนี่ยรวมกันได้อะไร เอามาต่อกันได้อะไรคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง เอ็กซ์ อี ทันไหมอีกรอบหนึ่งนะ รัศมีสองเส้นนี้ รัศมี เอ อี กับรัศมี เอ เอ็กซ์ นี้ มันสองเส้นใช่ไหม สองเส้นต่อกันแล้วมันลากผ่านจุดศูนย์กลาง มันจะได้เส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเส้นก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง เอ็กซ์ อี นั่นเอง ทันนะ เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเส้นได้รัศมีกี่เส้นคะ สองเส้น อ่ะ ทีนี้มันไม่ใช่มีแค่นี้สิ มันมีอีกไหม มันมีอะไรอีก เอ เอฟ นี่ หนึ่งเส้นใช่ไหม หนึ่งเส้น รัศมีก็คือลากจากจุดศูนย์กลางไปเส้นรอบวงนะคะ ต่อไปอะไรอีก มีอีกอันนี้ D A H B ใช่เส้นและใช่รัศมีไหมคะ H B H B ใช่รัศมีไหม ไม่ใช่ เพราะมันต้องรัศมีต้องลากผ่านจุดศูนย์ เอ้ย H B ไม่ใช่รัศมี รัศมีต้องไปอยู่ที่อะไร อยู่ที่จุดศูนย์กลาง แต่ H นี้มันไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ ซี เจ ด้วยไหม ไม่ใช่ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมอ่ะ หมดยัง หมดแล้ว ต่อไปข้อที่สาม ชื่อวงกลม วงกลมอะไรคะ หาจุดศูนย์กลางเลย วงกลมม เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางก็คือจุดอะไรคะ จุดม อ่ะ เส้นผ่านศูนย์กลาง อันไหนที่ลากครูบอกแล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลางก็เกิดจากรัศมีสองเส้นมันเรียงติดกัน แล้วก็ต้องผ่านจุดศูนย์กลางใช่ไหม ไหนรัศมีสองเส้นเรียงติดกัน แล้วลากผ่านจุดศูนย์กลางบ้าง วิธีเคล็ดลับในการดู ดูจุดศูนย์กลางว่ามีเส้นไหนที่มันผ่านมั่งมั้ง นี่ใช่ไหม เส้นนี้ ขีดเลย เนี่ย เส้นนี้มันลากผ่าน เขียนก่อน บพ อ่ะ มาดูที่จุดศูนย์กลาง มีเส้นไหนที่ลากผ่านมาบ้าง นี่เส้นนี้ พอ ผอ อะไรอีก มีไหม ดูที่จุดศูนย์กลางสิ มีเส้นที่ลากผ่านมันอีกไหม เส้นนี้มันมีแค่เส้นเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ได้ลากไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีแค่นี้ แค่สอง อ่ะ ทีนี้รัศมี รัศมี รัศมี นี่ไงเจอแล้วรัศมี ปึ๊บ รอมอ อะไรอีก รัศมีเอามาจากเส้นผ่านศูนย์กลางด้วยก็ได้ เนี่ย ปึ๊บ มอพอ เริ่มได้หรือยังเอ่ย แล้วอะไรอีก บม อย่าลืมใส่ขีดข้างบนด้วยนะคะ อะไรอีกคะ ม ผอ และสุดท้ายคืออะไร พม ทุกอย่างเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางหรือรัศมี ต้องอยู่ที่จุดศูนย์กลางทั้งนั้นเลย ถ้าอันไหนที่มันไม่ได้ผ่านจุดศูนย์กลางหรืออะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมี อีกรอบนะคะ ทุกอย่างต้องผ่านจุดศูนย์กลางหมดเลยเห็นไหมคะ เหมือนเส้นที่ครูไม่ขีดเนี่ย ไม่เอามาใส่ในรัศมีกับเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะมันไม่ได้ผ่านจุดศูนย์กลาง ถ้าไม่ผ่านจุดศูนย์กลาง แสดงว่าไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมี อ่ะ การบ้าน ไปทำต่ออันนี้ ข้อเดียว การบ้านหน้าหกสิบเจ็ดนะคะ ลอกของครูไนท์มาด้วย แล้วก็อันนี้ไปทำต่อเอง ไปหาชื่อวงกลมว่าครูบอกแล้ว ชื่อวงกลมตั้งตามจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนหามาก่อนเลย จากนั้นจุดศูนย์กลางก็จะเหมือนกับคำว่าวงกลมนั่นเอง แต่เปลี่ยนจากคำว่าวงกลมเป็นอะไร จุด ส่วนเส้นผ่านศูนย์กลางครูไนท์ย้ำไปหลายรอบแล้ว เส้นผ่านศูนย์กลางจะเกิดจากรัศมีสองเส้นเรียงติดกัน มันต้องเป็นเส้นตรงนะคะ และต้องผ่านจุดศูนย์กลางด้วย ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมี ต้องอยู่ที่จุดศูนย์กลางหมดเลย ถ้าสงสัยทักมาถามได้นะคะ